โรคราสนิมถั่วฝักยาวมีสาเหตุเกิดจากเชื้อรา มักพบในถั่วฝักยาวระยะเริ่มออกดอก โดยเกิดกับใบแก่ก่อน แล้วจึงลามขึ้นด้านบนของลำต้น ลักษณะเป็นจุดแผลสีเหลืองซีด กลางใบมีตุ่มนูนสีน้ำตาลแดง รอบแผลสีเหลือง ต่อมาตุ่มนูนขยายใหญ่ จนปริแตกออกเป็นผงสีน้ำตาลแดง คล้ายสนิม หากรุนแรงจะพบแผลกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ ทำให้ใบเหลืองและหลุดร่วง ต้นโทรมเร็ว ผลผลิตไม่สมบูรณ์ โรคราสนิมถั่วฝักยาวสามารถแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็ว โดยสปอร์ของเชื้อราที่แพร่ไปกับลม น้ำฝน และแมลง การป้องกันกำจัดโรคราสนิมถั่วฝักยาว หนึ่ง ไม่ปลูกถั่วฝักยาวแน่นจนเกินไป เพื่อให้อากาศถ่ายเทสะดวก แสงแดดส่องได้ทั่วถึง สอง หมั่นทำความสะอาดแปลงปลูก และเก็บเศษซากพืชที่เป็นโรคออกไปทำลายนอกแปลง สาม หากพบการระบาดในระดับเศรษฐกิจ ควรฉีดพ่นด้วยสารป้องกันกำจัดโรคพืชที่มีประสิทธิภาพ เช่น กลุ่มหนึ่ง คาเบนดาซิม กลุ่มสาม โพคอราด ไดฟีโนโคนาโซล กลุ่มสิบเอ็ด อะซอกซิสโตบิน และผสมกับสารประเภทสัมผัส เช่น กลุ่ม เอ็ม สาม แมนโคเซป เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดการดื้อยาของเชื้อสาเหตุ ด้วยความปรารถนาดีจาก spkg